เม พรีมายา เล่าบ้านจนสู่ CEO หมื่นล้าน นั่งทับเงิน คอนโดร้อยล้าน คลิปนิ่มต้นเรื่อง ส่องคนส่องโซเชียล เม พรีมายา เคยเล่าบ้านจนสู่ CEO ดัง โพสต์นั่งทับเงินเต็มตู้ซื้อคอนโดร้อยล้าน เปิดคลิป อ่านิ่มเนี่ย ต้นเรื่อง หกพัน กำไร สิบห้า ล้าน ซื้อรถหรูพรีมายาไม่มาช่วยเป็นขอทานแน่ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก เจ้าหน้าที่ เข้าบุกค้นบ้านเม พรีมายาหรือนางสาวพิษณลีตันติวิทย์ เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ สี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมในฐานความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดจากความเสียหายแก่ประชาชน พร้อมทนายความโดยเม พรีมายาได้เข้ามอบตัวในช่วงเย็นยืนยันไม่ได้หลอกลวงลั่นสร้างแต่สิ่งดีๆ มีรายงาน ว่าสืบเนื่องจากที่มีการโฆษณาชักชวนให้มาลงทุน หกพัน บาททำกำไร สิบห้า ล้านบาทใน สาม เดือนนั้น จากการที่มีสาวที่ชื่อว่านิ่มนะครับโพสต์ภาพกับรถหรูและโฆษณา ชักชวนดังกล่าวกลางโซเชียลแต่ปรากฏเมื่อมีการไปสอบถามทางโชว์รูมบอกว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ขายกลายเป็นเรื่องโป๊ะแตก รวมทั้งยังมีคลิปที่เม พรีมายาไปหานิ่มสาวในภาพโฆษณา ชวนลงทุนดังกล่าวโดยนิ่มมีการร้องไห้บอกลักษณะว่าถ้าไม่มีพรีมายาคงเป็นขอทานไปแล้ว จากคนจนสามารถมาซื้อรถหรูรวมทั้งเม รวมทั้งเมเองก็นั่งเล่าชีวิตเคยจน แล้วเงินจะซื้อแอปเปิลกินสักลูกยังลำบากเหตุผลที่เม พรีมายาอยากให้มีชีวิตอยากให้ชีวิตคนอื่นดีเพราะเคยจนและเคยลำบากมาก่อน ทั้งนี้เมพรีมายาอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโด่งดังในโลกโซเชียล วงการสื่อให้สัมภาษณ์รายการดังและนิตยสารต่างๆ เคยบอกว่าครอบครัวไม่ได้รวยอะไร บ้านทุรกันดารแต่เจ้าตัวสู้ทำงานจนมีเป็นหมื่นล้าน ช่วงเรียนปีสาม ทำน้ำอะโวคาโด ทำสบู่และเริ่มสร้างแบรนด์มายา และทำธุรกิจอาหารเสริมพรีมายา มีทั้งอาหารเสริมคลินิกความงามธุรกิจทำเล็บ โดยเมมักทำคลิปไลฟ์สไตล์กับสามีลักษณะชีวิตหรูทั้งบอกว่าซื้อเพนท์เฮาส์ร้อยล้าน ใจกลางเมืองที่บอกว่าซื้อเงินสดจากน้ำพักน้ำแดงหรือคลิปโชว์เงินในตู้เงินจำนวนมาก หรือนั่งนับเงินในรถที่เรียกว่าคลิปโคตรรวยหรือคลิปไปซื้อของแบรนด์เนมจำนวนมากด้วย ก็ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวคราวนะครับที่ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะมาจากคลิปที่คนที่ชื่อนิ่มนะครับไปออกว่าจะซื้อรถในพรีมายาแล้วก็เรื่องราวต่างๆ เพราะว่าในการที่โชว์ออกมาแน่นอนครับมันก็ต้องมีที่มาที่ไปของเงินแล้วธุรกิจที่ตัวเองทำมันก็ต้องสามารถชี้แจงได้ เมื่อชี้แจงไม่ได้ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ยังไม่ได้มีความผิดแต่ก็สู้ไปตามขบวนการของกฎหมาย มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ